เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ นี่หนาวแห้งครับ
หนาวหนาวค่ะ
บอทั้งผุนจ้าแล้วจ้าลูกหลาน
ทั้งพุ่นหนาวบ่น้อ
จ้า เออมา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 ไปไหน
ห่มผ้า
เดี๋ยวพี่
ห่มผ้ายางอ้อมบ้าน
นั่งออกบ้านตากแดดตากลมบนจะหน่อย
อืม
พี่น้องไป
ไป
พาไปเที่ยวครับ มา
ไปแล้ว หนาวแห้งค่ะพี่น้องลมก็แห้ง
เออเออคนเดินหมา
เนาะเออ มาเด้อมาเด้อ ไปแล้วค่ะพุ่นมีตัง
โอ้ย
มีตังก็ออกย่างคือกัน ให้พี่ป้ายผ้ายาง
ยังเดี๋ยวไป
ไป จับดีๆเด้อ
เดี๋ยวเล่นน้ำนองไหม
บ่เล่นจังไดก็แห้งเขาไหล
ดึงไว้
<laughs> ตัวใหญ่เนาะแห้งหลายมื้อคืนจักว่าไปเกียกอันนั้นอยู่หม่องใดพุ่นเต็มเสียไปย่างเอาก่อนเลยไปย่างเอาก่อนปอกข้อหลุด เอ้าไปแล้ว
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยอิหยังน้อย่างแข่งกันได้อนั่น
ตีกันเถอะมามาเดี๋ยวเล่นเฮ้ยอันนี้ตังค์ที่ไหน
อุ่นแล้วถึกแดดแล้วอุ่นน่ะ
พี่เขาถ่ายที่แสงก่อนแสงบอก
เออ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 พ่อผู้เบาพ่อผู้เบาน้องไปเอาไปอยู่เลยพ่อผู้เบาพ่อผู้เบาพ่อผู้เบาพุ่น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  โอ้ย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 ตีกันตีกันเด้อ ทักทายบ่ได้เห็นกันดุนเฮ้ยเฮ้ย
เจ้านี่กระจายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไป โอ้ย ตีกันล่ะทั้งพุ่นหยอกกันโดนๆเทียพ่อผู้เบา
โอ้ย
หนาวแห้งค่ะลูกสาวขาสั่นเลยมื้อเช้านี่ ต้องห่มผ้าให้
ออกไหมครับนี่ออกไหม
เป็นหยัง
ของดีของดี ของดี
โอ้ ผ้าห่มเอาเจ้าอยู่บ่น้อ คือจังบ่มิดน้อผ้าห่มนี่
คือหลุดไปกันนะ ว้าย
ผ้าห่ม2 ปีล่ะเอาบ่อยู่ดอก
คึกแล้วนี่หน้าหนาวมันก็คึก
หน้าหนาวก็คึกแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาหาน้องค่ะมื้อนี้ ถามข่าวน้องหนาวบ่ หนาวบ่น้อทั้งพุ่นหนาวบ่ <laughs>
แล้วพี่หนาวบ่ต้องพี่
หนาวหนาวค่ะเริ่มกะแห้ง
โอ้ คนอยู่เลยสัตว์
ไปพุ่นไปอยู่หม่องแดดๆพุ่นเฮา ไปถ่ายอยู่นี่ละ
โอ้กูบ่บาน
เฮ้ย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 ผู้เบาผู้เบา
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพี่บัว พี่บัวอย่าออกมาหาสาวหรอกค่ะ
ใช้
พุ่นพุ่นพุ่น เฮ้ย
โอ้มาผูกกันไกล
เอาไปทั้งพุ่นไปยังเอาไปเข้าไปในข้างในเขา เอาไปทางในก็ได้ตัวบ่มีอันสร้างอันนั้นแล้ว
แล้วไปเล่นหรืออะไรแล้วห้อง ญาติแม่เขาตี
ไปไปไปหาน้อง เออจับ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 ก่อนไป จับก่อน ย่านผ้าห่มเจ้าของจังไหนบุนี่ เข้ามาแล้วค่ะพี่น้อง
หาชอเขาอีกนี่มันมีชอ
ต้องถอดผ้าค่ะบ่ถอดบ่ได้ เดี๋ยวสิแก้เอง <laughs> ลูกสาวสิแก้เองยันลูกสาวแก้เอง
ถอดไปก่อนถอดไปก่อน หาผู้บ่าวไปหาผู้บ่าวไปหนาวหนาวไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอา นาโน่มาพี่เร็วนาโน่เลยหาพี่สาวเร็ว
หาอุ้มบุญเด้อบุญ โอ้ยโอ้ยบ่าวบัว ผู้บ่าวอยากเฟียละเด้อ เฮ้ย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 
หนาวแต่มือเสา
<laughs> ข่อยย่านลูกเจ้าผู้เหลียว ผู้เหลียวผู้อันโตปล่อยผู้เหลียว บ่เป็นหยังเต
รอดว่าเพียง
เดี๋ยว
ยังไอ้แท้
ย่างไก่อยู่
เอ้า
เก็บวะเก็บ
ลาไปเอาเลย
พูนค่ะน้องสมโน
เนี่ยตักอย่างนั้นนะตัก
สมโนมีแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงสองเลย
สาม
สามตี
พี่ชายหนึ่ง
<laughs> พี่ชายหนึ่ง
เจ้า
นั่นนั่นเจ้าจะเห็นลูกข่อยเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเห็นสาวแล้ว มาเด้อมาเด้อหาอุ้มบุญเด้อ เออ คือมาจังสีน้อ
เออไปไป
ฮะว่าแม่นสิมาหาข่อยติ
อย่า ไม่ขายอย่าง
เอ้ย
โล โลเฮ้ย ไปตีกันเด้อ
ยันขาหลังเขานี่เลียว มันค่ะมันค่ะเอ้ยจะมาหาแม่เนี่ย
เออไปเฮ็ดปลาเผาไหม
พูนค่ะทักทายทักทายพี่ เฮ้อเฮ้อนักเลงอีกมีสิกัดเขาอีก จำกันเลยค่ะพูน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติยางในก้นเขา
เออเรียกได้ฮะเขาเอิ้นบดตุ้ม ยังเกาะ รักพี่เสียดายน้องสิ
พูนพูนไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
เล่นไปหาแม่เขาพูน
รักพี่เสียดายน้อง
อุ้มบุญ อุ้มบุญเห็นน้องบ่ฮะ
ทำอะไรดีล่ะเจ้า
อุ้มบุญอย่าเข้าไปใกล้พี่บัวเด้อ เดี๋ยวพี่บัว สิแกล้งเอา อยู่ไกลๆ <laughs> พุ่นพุ่นพุ่นม่วนแห้งแล้วพุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่เด้อเอ้ย <laughs> เอ้ยขาหลังอีก <laughs> นักเลงแต่ เอ้ยนักเลงแต่เจ้านี่ ฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วพุ่น เออเออ <laughs> อุ้ยม่วนแท้น้อ
ถอยถอยถอย ผมว่าปลูก
ปลูกแกนั่นดีกว่า แกข้างชื่นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ม่วนแห้งม่วนแห้ง จะสั่นกับแกทั้งพุ่น กะขอบคุณโครงการโคจาจักรขอบคุณน้องเสือน้องเสียงขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ